สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมเค้กอร่อยๆกันนะครับนั่นก็คือเมนู Marble Butter Cake นะครับหรือว่าเป็นเค้กบัตเตอร์ลายหินอ่อนนั่นเองนะครับจริงๆแล้วมันก็คือเค้กบัตเตอร์ธรรมดานั่นเองแต่เราจะเพิ่มลายหินอ่อนโดยการใช้ผงโกโก้นะครับทำให้มันดูหน้าตาน่าทานขึ้นนะครับตัว buttercake เนี่ยก็จะมีความนุ่มแน่นหนึบนะครับยิ่งเอาไปแช่ช่อง freeze นะครับแล้วเอามาทานเนี่ยมันยิ่งอร่อยมากขึ้นด้วยนะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆทานกับกาแฟหรือว่าทานเป็นของว่างยามบ่ายก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกจะเป็นเนยสดชนิดจืด300 กรัม น้ำตาลไอซิ่ง100 กรัม น้ำตาลทราย200 กรัม แป้งเค้ก340 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 2 6 ฟองครับ นมสดชนิดจืด200 มิลลิลิตร กลิ่นวานิลา 2 ช้อนชา ผงโกโก้ 2 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็ผงฟู 2 ช้อนชาครับ อันนี้คือพิมพ์สำหรับที่เราจะใช้อบนะครับเราทาเนยขาวแล้วก็รองด้วยกระดาษไขรอไว้เลยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราจะนำของแห้งมาผสมกันก่อนนะครับโดยใช้แป้งเค้ก340 กรัมมาผสมกับผงฟูนะครับจากนั้นเรามาร่อนให้ละเอียดก่อนนะครับ แล้วเราก็เติมเกลือพักทิ้งไว้ก่อนได้เลยครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาตีเนยให้ฟูก่อนนะครับเรานำเนยสดใส่ในโถปั่นจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งแล้วก็น้ำตาลทรายครับ เราเข้าเครื่องตีแล้วก็ตีจนขึ้นฟูเลยนะครับ เราตีด้วยสปีดกลางนะครับเราก็ใช้เวลาตีประมาณ 8-10 นาทีครับ ระหว่างที่เราตีนะครับเราจะต้องหยุดมาปาดโถด้วยนะครับเพื่อให้น้ำตาลที่มันอยู่นอนก้นอยู่ด้านล่างเนี่ยมันเข้ากับเนยได้ง่ายขึ้นครับ เวลาเราปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับ เนยของเรากับน้ำตาลจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลา 8-10 นาทีครับระหว่างรอเรามาผสมไข่กันก่อนนะครับเรานำไข่ไก่6 ฟองตอกใส่ถ้วยนะครับจากนั้นก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไป2ช้อนชาครับ ตีให้ไข่กับกลิ่นวานิลาเนี่ยเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอเราตีเนยครบประมาณ 8-10 นาทีเราก็จะได้เนยที่ขาวฟูนุ่มแบบนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะนำไข่ไก่ที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้มาหยอดลงไปครับ วิธีการหยอดนะครับ เราจะหยอดเป็นสายค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่ให้ไข่กับเนยเนี่ยมันเข้ากันได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราใส่ไปทีเดียวเยอะๆเนี่ยเนยกับไข่มันจะแยกชั้นกันนะครับ ค่อยๆหยอดแล้วก็ตีไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ หยอดไปเรื่อยๆจนไข่หมดเลยนะครับ พอเราหยอดไข่หมดแล้วนะครับ เราก็จะหยุดปาดโถก่อนนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันครับ จากนั้นเราก็ตีต่ออีกประมาณ1นาทีครับ เราใช้สปีดกลางนะครับ ตีไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะเติมแป้งที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่ลงไปครับ แป้งนี่เราจะแบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับ จะเติมสลับกับนมสดนะครับ นมสดเราจะแบ่งออกเป็น3ส่วน วิธีการเติมก็คือเราจะเติมแป้ง เติมนม เติมแป้ง เติมนม เติมแป้ง เติมนม แล้วปิดท้ายด้วยแป้งนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างแรกเราเติมแป้งลงไปก่อน แล้วเราก็ตีด้วยสปีดกลางนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆหยอดนมลงไปนะครับ พอเราหยอดนมไปแล้วนะครับ เราตีไปสักครู่หนึ่งเราก็หยุด แล้วก็ปาดโถก่อนนะครับ รอบแรกนะครับ พอรอบที่2นะครับ เราก็จะเติมแป้งลงไป แล้วเราก็เติมนมครับ เราตีด้วยสปีดกลางนะครับ แล้วเราก็เติมนมสดลงไป พอเติมนมสดลงไปแล้วเราก็ปาดโถครับ ทำแบบนี้3รอบนะครับ รอบสุดท้ายเราจะปิดท้ายด้วยแป้งนะครับ วิธีนี้จะช่วยให้เนื้อบัตเตอร์ของเราเนียนขึ้นนะครับ พอเราใส่แป้งรอบสุดท้ายแล้วเราจะตีสปีดกลางต่อประมาณ1นาทีนะครับ พอครบ1นาทีเราจะตีสปีดต่ำต่ออีก3นาทีเพื่อตัดฟองอากาศนะครับ จะทำให้เนื้อบัตเตอร์ของเราแน่นขึ้นครับ จากนั้นเราแบ่งเนื้อแป้งออกมา1ส่วนหรือประมาณ300กรัมเพื่อที่เราจะนำมาทำเป็นลายหินอ่อนนะครับ โดยเรานำผงโกโก้มาผสมกับเนื้อแป้งนะครับ ตีให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ เราก็จะได้แป้งสีโกโก้สำหรับทำลายหินอ่อนแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำแป้งเค้กเทใส่ลงในพิมพ์ครับ ตัวพิมพ์นี้เราจะต้องทาด้วยเนยขาวแล้วก็รองด้วยกระดาษไขก่อนนะครับ เวลาเราอบเสร็จเนี่ยเราจะได้ถอดออกจากพิมพ์แบบง่ายๆนะครับ แล้วตัวเค้กก็จะไม่ติดกับพิมพ์ด้วยนะครับ วันนี้เราจะได้เนื้อ butter เนี่ยทั้งหมดประมาณ 4 ปอนด์นะครับ วิธีการก็คือเราจะเทแป้งสีขาวลงไปก่อนนะครับ แล้วก็สลับชั้นกับแป้งโกโก้นะครับ ใครจะใส่มากใส่น้อยหรือว่าลายจะออกมายังไงนี่แล้วแต่จินตนาการของเพื่อนๆเลยนะครับ พอเราใส่แป้งโกโก้ลงไปแล้วเราเกลี่ยให้มันเรียบนิดนึงนะครับ เพื่อที่ไม่ให้มันมีฟองอากาศนะครับ จากนั้นเราก็เทแป้งสีขาวสลับไปแบบนี้เลยนะครับ เอาจนเกือบเต็มพิมพ์เลยนะครับ เหลือพื้นที่ไว้ประมาณ 1 ส่วนนะครับ เพราะว่าเวลาเราอบไปแล้วเนี่ยเนื้อเค้กมันก็จะฟูขึ้นมานะครับ เราเหลือพื้นที่ไว้ 1 ส่วนเพื่อให้เค้กเนี่ยมันฟูขึ้นมานะครับ ส่วนหน้าของ butter นะครับ ปกติแล้วสูตรดั้งเดิมเนี่ยหน้า butter มันจะแตกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าวันนี้เราใช้เวลาอบประมาณ 30-35 นาทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้หน้าขนมแตกนะครับ จะต้องรองน้ำด้วยเวลาอบนะครับ แล้วก็จะใช้เวลาอบเนี่ยประมาณ 70-80 นาทีเลยนะครับ ถ้าใครทำทานเองเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเรื่องหน้าแตกเลยนะครับ ขอให้เนื้อ butter เราอร่อยเป็นพอนะครับแล้วรับรองว่าสูตรนี้อร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับ พอเราเทครบทุกชั้นแล้วนะครับ เราจะตกแต่งด้านหน้าด้วยแป้งโกโก้อีกทีหนึ่งนะครับ โดยการเรานำใส่ในถุงบีบนะครับ แล้วก็ตัดปลายให้เป็นปลายเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็วาดลายได้เลยแล้วแต่ชอบเลยนะครับ วันนี้ daddy ก็จะวาดเป็นลายขวางแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นหรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับ ลากขึ้นลากลงให้มันเป็นลายแบบนี้นะครับ อย่างนี้ก็สวยงามดีนะครับ อันนี้มันแล้วแต่จินตนาการเลยนะครับ ใครอยากวาดแบบไหนก็ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นลายแบบเฉียงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เรานำหยอดให้เป็นวงกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยลากต่อกันมาให้เป็นรูปหัวใจร้อยเรียงกันมาแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ จากนั้นเราไปวอร์มเตานะครับ ตั้งอุณหภูมิที่ 150 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม แล้วก็ใช้เวลาวอร์มเตาเนี่ยประมาณ 10 นาทีนะครับ พอครบ 10 นาทีเราก็นำเค้กเนี่ยเข้าไปอบได้เลยครับอ๋อลืมไปนะครับ ก่อนที่เราจะอบเนี่ยเราจะต้องตอกเค้กก่อนนะครับ เพื่อไล่อากาศ เพื่อให้เค้กของเราเนี่ยไม่มีฟองอากาศนะครับ มันจะทำให้เนื้อแน่นขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็เข้าเตาอบประมาณ 30-35 นาทีนะครับ พอครบ 30-35 นาที เค้กของเราก็จะสุกเรียบร้อยนะครับ ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวน แล้วก็สีสันหน้าตาน่าทานนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเค้กออกจากพิมพ์ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะผึ่งทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ ถ้าเราเก็บทิ้งไว้ในพิมพ์เนี่ยมันจะทำให้เค้กของเราแฉะได้นะครับ วิธีการก็คือดึงกระดาษไขออกมาจากพิมพ์ได้เลยนะครับ ถ้าเราใส่รองกระดาษไขไว้แบบนี้นะครับ เวลาเราถอดออกจากพิมพ์มันก็จะถอดแบบง่ายดายนะครับ ขั้นตอนนี้ยังมีความร้อนอยู่นะครับเราผึ่งตะแกรงทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับ พอเย็นแล้วเราก็นำมาตัดเป็นชิ้นได้เลยนะครับหรือว่าใครจะนำไปแช่ช่องฟรีซไว้ก่อนแล้วค่อยมาตัดก็ได้นะครับ ถ้านำไปแช่ช่องฟรีซนะครับเนื้อเค้กของเราก็จะนุ่มหนึบขึ้นนะครับโดยส่วนตัว daddy เนี่ยชอบแบบแช่เย็นแล้วมาทานนะครับมันจะอร่อยขึ้นด้วยนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Marble Butter Cake หรือว่า Butter Cake ลายหินอ่อนนะครับทำครั้งหนึ่งสามารถเก็บแช่เย็นไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับตัวเค้กก็นุ่มหนึบนะครับแล้วก็มีความหวานหอมกำลังดีเลยนะครับทานเป็นของว่างยามบ่ายก็ได้หรือจะทานกับกาแฟนมสดตอนเช้าๆก็ได้นะครับ อิ่มแล้วก็อยู่ท้องไปเลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ